สถานีรถไฟกันตังตรงนี้เป็นสถานีรถไฟที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แล้ว
Oh my god oh oh so oh
ซึ่งโอ้โห ซึ่งอันเนี้ยมันจะคงเอกลักษณ์เดิมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย อันนี้สีเรียกว่าสีอะไร
สีมัสตาร์ด
ถูก
เหรอเหลืองมัสตาร์ด
เหลืองมัสตาร์ด
ใช่ซึ่งตัวอาคารก็จะเป็นทรงปัญญา
นี่หลันกุ๋น
อุ้ย <laughs> ปัญญาอะไรนะ
นิรันดร์กุล เป็นศิลปะในสมัยก่อนก็เขาก็จะอธิบายศิลปะเหล่านี้ว่ามีอะไรรายละเอียดอะไรบ้าง
อ่า
ตัวอาคารก็มีมุกยื่น ประดับเสาลายไม้ฉลุนะ แต่ว่ามีหนึ่งคำที่เป็น รูปแบบของศิลปะที่เราไม่เคยได้มาก่อน นั่นก็คือแนวเคร่า
เออ หรือแนวเคราหรือเปล่า
<laughs> เหมือนไม้ฝาเชอร่าอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยแนวเคร่าน่าสนใจจังเลยอะแนวเคร่าคืออะไรอะ
นี่
ส่วนตัวอาคารก็ต้องเป็นตรงนี้
เป็นห้องมีผนังไม้ตีตามตั้งโชว์
ทำเป็นห้อง มีผนังไม้
แนวเคร่า
มีผนังไม้อะผนังไม้อย่างนั้น
แนวเคร่า ติดผนังไม้ตีตาม
พร้อมช่องลมช่องลมคืออะไรอ่ะ
ข้างบนนั้นนะ
รู้แต่วัดใหม่อ่ะ
ว่า
ตีตามตั้ง
ตีตามตั้งโชว์แนว
ไม่ฉันว่ามันตีตามตั้ง
แล้วก็โชว์แนวเคร่า
โชว์แนวเคร่า
ฉันว่าอันนี้คือแนวเคร่า แนวอย่างนี้
เนี่ย
อ๋อ
ผนังเนี่ยตีตามตั้งเนี่ยคืออย่างนี้ไง
ผนังไม้ตีตามตั้งเพื่อโชว์แนวคร่าวอ๋อเธอตีความว่าอย่างนี้
แล้วก็โชว์แนวเคร่าตรงนี้ ฉันว่าเขาจะโชว์ขอบที่มันไม่ได้ชิดกัน แล้วมีเป็นแนวเสากั้นตรงกลาง
อ่ะฉันเดาว่ามันคือกรอบประตูเนี่ยนะกรอ
ไหน กรอบสี่เหลี่ยมข้างบนเหรอข้างบน
บอันเนี้ย เนี่ย สังเกตไหมว่าทุกอันเนี่ยมันจะมีนะมันจะมีกรอบอันเนี้ย
มันต้อง search รูปแกมาแปลอะไรอย่างงี้ไม่ได้ โครเคร่าแปลว่ามันขึ้นรูปนี้มาเลยฉันว่ามันอันนี้มันถูกแปลว่าอย่างนี้เคร่าหนวดเคร่า
เราไว้
หนวดเคร่ารุ่งรั่ง
นวดไว้เคล้า
หนวดเคร่ารุ่งรั่ง
ไม่ของฉันนะคร่าวอันเนี้ยแต่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะ
เธอบอกเขาแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอ๋อนี่ไง ก็คือพวกนี้เนี่ยมันแปลว่ารอหรือว่าคอย
ฮะ
เช่น
หืม
คอยก็เนี่ยก็คือเหล่านี้ที่คืออ๋อโชว์ว่ามันมีคนนั่งอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ปิดไง
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามีคน
ก็ตั้งโชว์ว่ามีคนคอยมีคนรออยู่อะคร่าว
อ๋อมันเป็นอ๋อ ก็คือทำไมก็คือผิดหมดเลยนะคะห้องมีผนัง
มึงเจนมึงกลับไปนะแล้วมึงไปหาสถาปนิกอะแล้วก็ตัดภาพอะแล้วก็ไปให้เขาตอบเลยเมื่อก่อนเคยทำ
สวัสดีครับ จริงๆแนวเคร่าเนี่ยมันคือแนวโครงสร้างที่เขาใช้ทำผนัง เวลาเราขึ้นผนังเนี่ยหรือเป็นผนังไม้เนี่ยมันจะมีแกนของไม้ที่เอาเป็นที่รับน้ำหนักแล้วก็ตีไม้ชิดเป็นผนังอีกทีหนึ่งนะครับอ่านว่าโครงเคร่าไม่ใช่คร่าวๆด้วยนะไม่ใช่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือโครงเคร่าครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอ
อย่างนี้นี่เองปะโถเออ
ง อู้เดากันไปมั่ว
ใช่แล้วเขาตอบว่าอะไรมานะ
เขาตอบว่าคุณผู้ชมกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่ มันจะอธิบายได้ชัดเจนกว่า
ใช่ รู้ว่าดู YouTube สไลด์ย้อนได้
เรามันไม่ได้มีความรู้
เทยเที่ยวไทย